เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาเริ่มต้นอัปเดตข่าวสารสุขภาพกันนะฮะในช่วงนี้ Rama Update นะครับวันนี้ข่าวแรกของเราเป็นเรื่องราวของอดีตพระเอกดังนะครับที่มีอาการเส้นเลือดในสมองแตกอาการตอนนี้ก็บอกว่ายังน่าเป็นห่วงนะฮะยังวางใจ 100% ไม่ได้นะครับคุณหมอเนี่ยก็ยังต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดเลยสำหรับคุณแดงภูสิทธิ์อภิมันหรือชื่อจริงเนี่ยก็คือคุณดิเรกมงคลนัทนะครับอดีตพระเอกหล่อนะฮะเคยฮอตตอนนี้เนี่ยป่วยหนักด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตกนะครับยังไม่หมดห่วงดีนักดารารุ่นใหญ่อย่างคุณจิ๊กนวรัตน์นะฮะเล่าว่าเรื่องอาการป่วยเนี่ยดูคนไข้และภรรยาก็แฮปปี้มากขึ้นอาการเริ่มดีขึ้นแต่ว่ายังไว้ใจไม่ได้ทีเดียวนะครับคุณหมอต้องดูแลอย่างใกล้ชิดกันต่อไปรวมไปถึงต้องทำกายภาพบำบัดกันบ่อยๆนะครับเพื่อให้อาการเนี่ยดีขึ้นด้วย เขาบอกว่าก่อนหน้านี้พี่และพวกเพื่อนๆดาราหลายคนเนี่ยก็เคยไปออกงานนะครับร่วมกับทางโรงพยาบาลไปให้ความรู้เรื่องของเส้นเลือดในสมองแตกคนไทยเนี่ยเป็นโรคนี้กันเยอะมากต้องระวังให้ดีๆนะครับอยู่ดีๆเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้เราต้องดูแลตัวเองให้ดีรักตัวเองมันออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัยเช่นวิ่งวิ่งพอให้เหงื่อออกบ้างว่ายน้ำบ้างยกของหนักๆเนี่ยก็ควรระวังนะครับอาหารมันๆเนี่ยอย่าไปกินเยอะเพราะมีคอเลสเตอรอลนะครับ
อืม
คุณหญิงนอกทำเนียบนะฮะ นี่ก็เป็นภาพยนตร์
เป็นรูป แบบสมัยก่อนที่ยังใช้เป็น
ครับ ครับวาดอยู่นะฮะอาจารย์
งานวาดอยู่ใช่ค่ะ
เอาละฮะพูดถึงเรื่องราวของอาการนี้ครับอาจารย์ที่คุณจิ๊กนวรัตน์นี่ก็ออกมายืนยันอีกหนึ่งท่านเหมือนกัน
ค่ะ
ว่าคนไทยเองนี่ก็เป็นกันเยอะสำหรับอาการของเส้นเลือดในสมองแตกหรือว่าที่เราเรียกบ้างว่าเส้นโลหิตในสมองแตกเนี่ยนะฮะอาจารย์
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
ก็โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะถ้าเราพบว่า ถ้าเราดูเรื่องของสถิตินะคะเขาพบว่าโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตีบเป็นแตกนะคะ
ครับ
ก็เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตแล้วก็ภาวะทุพพลภาพเนี่ยค่ะ
ครับ
ในลำดับต้นๆของคนไทยเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โห ครับอาจารย์
โดยทั่วไปโดยทั่วโลกเนี่ยค่ะก็จะมีบุคคลที่เจ็บป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยค่ะประมาณ 15 ล้านคนต่อปี
ครับ อืม
แล้วก็เกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยค่ะไม่รอดชีวิตจากโรคนี้ก็คือเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยเสียชีวิต
ครับ โอ้โห ครับ
นะคะ
อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์บอกทุพพลภาพก็คือ่อาจเป็นอาการอย่างอัมพฤกษ์หรืออัมพาตได้
ใช ใช่ ใช่แล้วค่ะใช่แล้วเพราะว่า
ครับ อืม
โรคหลอดเลือดสมองเนี่ยอย่างที่บอกค่ะถ้าสมมุติว่ามันแตกก็จะทำให้เกิดภาวะเลือดออกในสมอง
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งภาวะนี้เนี่ยหลายครั้งเนี่ยนะคะทำให้เราไม่สามารถเตรียมตัวที่จะรับมือได้ทัน
ครับ อืม
นะคะก็เลยทำให้มีอัตราการเสียชีวิตสูงเมื่อหลอดเลือดเหล่านี้แตกนะคะ
ครับ อืมครับอาจารย์
แล้วก็แต่ว่าในปัจจุบันนี้ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์
ครับ อืม
โดยการผ่าตัดที่รวดเร็วขึ้น
ครับ
ทันสมัยขึ้น
อืม
ก็ทำให้อัตราการเสียชีวิตนี้เนี่ยลดลงก็จะมีความพิการหรือทุพพลภาพเกิดขึ้นแทนอย่างที่
อ๋อ ครับ
อย่างที่น้องเต๋อบอก
ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของปัจจัยสำหรับคนไทยนะฮะอาจารย์ที่บอกว่าเรื่องของเส้นโลหิตในสมองหรือเส้นเลือดในสมองเนี่ยแตกถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยอันนี้เมื่อไม่กี่วันก่อนอาจารย์เพิ่งพูดคุยกันกับรุ่นน้องถึงเรื่องของอาหารการกินว่าคนบ้านเราเนี่ยรับประทานอาหารกันอย่างไรไปเปรียบเทียบกับรุ่นน้องคนหนึ่งที่เป็นเด็กจบที่อเมริกามา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าที่นั่นเองเนี่ยมักจะรับประทานอาหารหวานก็จะเป็นคนมีคนที่เป็นโรคเบาหวานกันเยอะแต่ว่าบ้านเราเองเนี่ยก็จะมีคนที่มีเรื่องของความดันโลหิตกัน
อืม ใช่ของเรานี่ก็จะมีจริงๆแล้วเราก็มีเบาหวานด้วยเพราะเราก็มีขนมหวานๆเหมือนกัน
ครับ อ๋อ
มีผลไม้หวานเหมือนกันแต่จริงๆโรคที่เราเจอเยอะคือเรื่องของความดันโลหิตสูง
ครับ มากกว่าใช่ไหมอาจารย์
เพราะว่าเรามีเครื่องปรุงรสไงน้องเต๋อที่แตกต่าง
ครับ อาจารย์อย่างนี้อาจารย์มองว่าปัจจัยเรื่องอาหารนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ
ปัจจัยเรื่องของอาหารเนี่ยทำให้เกิดโรคเรื้อรัง
นะ ครับ
ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของหลอดเลือด
อืม
ทำให้หลอดเลือดนั้นเนี่ยปริแตกง่าย
ครับ อ๋อครับครับอืม
นั่นเองค่ะเพราะว่าเราพบว่าการที่เส้นเลือดในสมองของเราเนี่ยจะแตกเนี่ยก็มีได้จาก2กรณีค่ะ
อืม ครับ ครับ
อันแรกเนี่ยก็คือผู้ป่วยเนี่ยมี หลอดเลือดที่มันบางหรือโป่งพองแล้วก็แตกออกเมื่อเรามีความดันโลหิตที่เพิ่มสูงขึ้น
ครับ อืม ครับ ครับ
กับอีกกรณีนึงเนี่ยก็คือหลอดเลือดนั้นเนี่ยค่ะมันสูญเสียความยืดหยุ่นจากการมีไขมัน
ครับ อ๋อ
ไปเกาะ
ครับ
ทำให้หลอดเลือดเหล่านี้ปริแล้วก็แตกง่าย
โอ้โฮ
นะคะยิ่งประกอบกับผู้ป่วยบางรายเนี่ยมีโรคความดันโลหิตสูง
ครับ
ซึ่งอาจจะทำให้สูงขึ้นได้จากการบริโภคเช่นการบริโภคเกลือมากๆอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้หลอดเลือดเหล่านี้เกิดการฉีกขาดแล้วก็แตกง่าย
ครับ อืม ครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการเหล่านี้หลอดเลือดในสมองแตกตีบเนี่ยนะครับอาจารย์ครับแล้วอย่างงี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของอาการโดยมากเนี่ยเขาบอกว่ามักจะไม่ค่อยรู้กันเพราะไม่มีอาการนำมาก่อนก็คือเป็นแล้วก็คือแตกก็แตกเลย
ใช่ อืม ใช่ค่ะ ใช่เราจะรู้แค่ปัจจัยเสี่ยงเท่านั้นเองค่ะ
ตีบก็ตีบเลย ครับอาจารย์
ซึ่งปัจจัยเสี่ยงเนี่ยจริงๆก็อย่างที่บอกก็คือ1ความดันโลหิตสูงนะคะ
อืม ครับ
ความดันที่สูงมากๆก็โอกาส
อืม
ดันให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยมันปริมันแตกออกมาได้นะคะ
ครับครับ
ปัจจัยอื่นๆที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ
ครับ
เช่นโรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูงนะคะ
อืม
โรคหัวใจบางชนิดนะคะ
ครับ
การสูบบุหรี่
อ๋อครับ
การดื่มสุรานะคะ
ครับ
แล้วก็โรคอ้วนอายุที่มากขึ้น
ครับ
รวมไปถึงความเครียด แล้วก็ประวัติในครอบครัวที่อาจจะเคยมีใครเป็นโรคหลอดเลือดสมองมาก่อน
ครับ โอ้โฮ
ใช่
ครับอาจารย์
ทีนี้พอมันไปมีอาการอย่างที่น้องเต๋อถาม
ครับ
อาการส่วนใหญ่เนี่ยมักจะสายไป
ครับ
นะคะ แต่ว่าถ้ามีอาการเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นภาวะที่จะต้องรีบมาโรงพยาบาลนะคะ
อืม ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะ
ครับ
อาการตาพร่ามัว
ครับ
นะคะ เห็นภาพซ้อนเฉียบพลัน อาการชาครึ่งซีก
อืม ครับ
หน้าชาปากเบี้ยวแขนขาอ่อนแรง
อ๋อ ครับ
พูดลำบาก พูดแล้วคนรอบข้างฟังไม่เข้าใจนะคะ
ครับ
เวียนศีรษะ บ้านหมุนเดินเซ
ครับ
ปวดศีรษะรุนแรงนะคะ
อืม ครับ
ในกรณีที่มีอาการเหล่านี้นี่ก็ต้องควรรีบมาพบแพทย์ด้วย
โอ้โฮ
ค่ะ
นะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นการแสดงอาการที่เบื้อง่ต้นแล้วก็ถือว่าเป็นอาการฉุกเฉินด้วยถ้ามีลักษณะอาการเหล่านี้โทรเรียกรถพยาบาลทันที
ใช ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าเวลาที่มาถึงโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่คุณหมอก็จะ เอ๊ะ ตรวจร่างกายแล้วน่าจะสงสัยประวัติสงสัยมีความเสี่ยงเยอะแยะหมดก็ทำเอ็กซเรย์
อืม ครับ ครับ
ถ้าสมมติว่าเลือดมันเพิ่งเริ่มออกยังเป็นจุดเล็กๆอยู่
ครับ อืม
คือหลอดเลือดเพิ่งเริ่มปริแตกเนี่ย
ครับครับ
แล้วอยู่ในตำแหน่งที่เราเข้าไปห้ามเลือดได้เนี่ย
ครับ
หลายๆครั้งบางทีก็จะมีการ
อืมอ๋อ
รักษา ที่ช่วยในการหยุด
ครับ
ภาวะเลือดออกเหล่านี้ได้
โอ้โฮถ้าเป็นอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือได้ทันท่วงทีไหมอาจารย์
ใช่ ก็ เรียกว่าลดอัตราการตายและลดความทุพพลภาพความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นได้
ครับ โอ้โฮ ครับเพราะโรคที่เกี่ยวข้องกับสมองนี่ยิ่งเกิดขึ้นนานหรือว่าปล่อยทิ้งเอาไว้นานเนี่ย่
นะคะ ใช
โอกาสที่จะรอดชีวิตเองหรือว่าโอกาสที่จะมีความ
กลับมาเหมือนเดิม
ทุพพลภาพ น้อยลงใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าอย่างถ้าเราบอกว่าถ้าเกิดมาตอนที่เซลล์สมองเนี่ยถูกทำลายโดยถาวรละก็คือเกิดการอ่อนแรงของแขนขาขยับแขนขาเองไม่ได้ละนะคะ
ครับ ครับ
หรือว่าเห็นชัดเจนเลยว่าหน้าเบี้ยวนะคะ
อืม
มาถึงนี่เลือดออกมาเต็มไปหมดอย่างเงี้ยโอกาสที่จะกลับมาดีเหมือนเดิมเนี่ยก็จะยาก
โอ้โฮ น้อยแล้วนะครับอาจารย์นะสุดท้ายครับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งที่เราจะมาย้ำกันถึงเรื่องราวของการป้องกันโรคที่เกี่ยวข้องกับหลอดเลือดสมองทั้งตีบแตกตันนะอาจารย์
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ก็เราแนะนำนะคะ
ครับ
โดยทั่วไปเนี่ยควรจะต้องตรวจวัดความดันโลหิตอย่างน้อยปีละ2ครั้ง
ครับ
นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรามีประวัติเสี่ยง เช่นคนในครอบครัวเคยมีประวัติความดันในเลือดสูงก็ทุกๆ6เดือนตรวจครั้งหนึ่ง
ครับ
นะคะ ถ้ายังสูบบุหรี่อยู่แนะนำให้งดบุหรี่เลยนะคะ เพราะมีผลทำให้หลอดเลือดเนี่ยเปราะบางได้ง่ายขึ้น
ครับ อืม
ค่ะถ้าท่านเป็นเบาหวานควรจะควบคุมน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ
ครับ
หมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะ ไม่รับประทานอาหารเค็ม
อืม
อาหารที่มีไขมันหรือคอเลสเตอรอลสูง งดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงความเครียดค่ะ
ครับ
พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ในวัยผู้ใหญ่นะคะ ควรจะต้องตรวจสุขภาพร่างกายจากแพทย์เป็นประจำทุกปี
ครับ
นะคะ เพื่อคัดกรองภาวะเสี่ยงของปัจจัยเสี่ยงของโรคหลอดเลือดต่างๆค่ะ
ครับนี่นะฮะแล้วก็รายการพบหมอรามาของเรานะฮะก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณแดงภูสิทธิ์อภิมันด้วยหรือว่าคุณดิเรกมงคลนัทนั่นเองนะครับขอให้มีอาการดีขึ้นในเร็ววันนะครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวคุณผู้ชมฮะเรื่องราวสลดที่ผมบอกคุณผู้ชมเอาไว้ตอนต้นรายการในวันนี้เรื่องราวของคุณปู่ครับอาจารย์ชาวอเมริกันคนหนึ่งที่ตรอมใจนะครับหลังจากถูกพรากไปจากคนรักนะครับเรื่องนี้เนี่ยได้รับรายงานจากเว็บไซต์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
CBS นะฮะ CBS News นะครับถึงเรื่องสุดสลดของนายเอ็ดดี้แฮร์ริสันครับก็เป็นคุณปู่วัย 95 ปีครับเป็นชายสูงวัยจากรัฐเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกานะครับก็ตรอมใจเสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างโดดเดี่ยวเลยหลังครอบครัวของนางอีดิธฮิลนะฮะอายุ 96 ปีภรรยาเนี่ยรับตัวนางฮิลกลับไปอยู่ด้วยเมื่อสัปดาห์ก่อน เขาอยู่เพื่อเธอและเธอเองเนี่ยก็อยู่เพื่อเขา นี่คือเรื่องราวความรักแห่งศตวรรษเลย นางเรเบคก้าไรท์นะฮะลูกสาวของนางฮิลกล่าวไว้ แล้วก็บอกว่าเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมปีก่อนเนี่ยนะฮะนางแพทริเชียบาร์เบอร์ลูกสาวอีกคนหนึ่งของนางฮิลเดินทางมารับตัวแม่โดยอ้างว่าจะพาไปพักผ่อนในบ้านนะครับในรัฐฟลอริดาเป็นเวลา 2 สัปดาห์ แต่ผ่านไปเป็นเดือนครับนางบาร์เบอร์เนี่ยก็ยังไม่พานางฮิลกลับมาแฮร์ริสันนะฮะคุณปู่ของเราจึงตรอมใจเพราะคิดว่าจะไม่ได้พบหน้าหรือว่าใบหน้าของคนรักอีกแล้ว เขาบอกว่าผมเนี่ยต้องการภรรยาของผมคืน ผมต้องการให้เธอเนี่ยกลับมาอยู่ที่บ้านของเรากลับมาอยู่กับผม เธอเนี่ยไม่อยากไปและผมเองเนี่ยก็ไม่ต้องการให้เธอไป ก็เป็นคำที่คุณปู่แฮร์ริสันเนี่ยนะฮะให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมาทางด้านเพื่อนของนายหรือว่าคุณปู่แฮร์ริสันเนี่ยนะฮะก็บอกว่าคุณปู่แฮร์ริสันเนี่ยหัวใจสลายหลังจากที่นางฮิลส์เนี่ยนะฮะเดินทางกลับบ้านลูกสาว ไม่นานนะก็ล้มป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ
อืมน้องเต๋อเป็นความรักเนี่ยนอกจากในวัยสวแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ยังเป็นความรักของคนต่างผิวสีกันด้วยค่ะ
โอ้โฮ นะฮะอาจารย์
ก็จะเห็นว่าคุณปู่เป็นคนผิวขาวค่ะส่วนคนคุณยายค่ะก็เป็นคนแอฟริกันอเมริกันเป็นคนผิวสีนะคะ
ครับ ครับ ครับอาจารย์ นะฮะอาจารย์ แต่ว่าโดยปกติแล้วเวลาที่เราพูดถึงข่าวแบบนี้เนี่ยอาจารย์เรื่องราวของการพรากจากความรักเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
น้อยครั้งเหมือนกันที่เราจะนำเข้ามาพูดคุยกันถึงเรื่องของสุขภาพจนถึงขั้นว่าคือมีอาการซึมเศร้าหรือว่าที่เราใช้กันว่าตรอมใจบ่อยๆเนี่ยอาจารย์จนถึงขั้นเสียชีวิตแบบนี้เนี่ยอาจารย์
อืม ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นไปได้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนสูงอายุ
ครับ อืม
นะคะแต่ว่ามารู้กันก่อนค่ะว่าอาการตรอมใจเนี่ยจริงๆคืออะไรอย่างที่น้องเต๋อบอกไว้แล้วค่ะก็คือภาวะซึมเศร้านั่นเองนะคะเป็นอาการหรือภาวะเศร้าหรืออารมณ์เศร้าที่รุนแรงนะคะ
ครับ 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 อืม คือเราเศร้าใจหรือว่ามีอาการซึมเศร้ายาวนานรุนแรงจนถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้เลยเหรออาจารย์
ใช่เพราะว่ามันทำให้เกิดอาการท้อแท้
อ๋อ
หมดหวังเครียดนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะส่งผลค่ะกับผู้ที่มีอาการเหล่านี้ทำให้หมดกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป
ครับ ครับ ครับ
พอเวลาที่เราเศร้ามากๆค่ะเราเครียดจัดๆเนี่ยก็
ครับ
หลายครั้งก็ไม่ยอมทานข้าวไม่ออกไปเจอผู้คนต่างๆนะคะ
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ร่างกายต่างๆของเราเนี่ยค่อยๆเสื่อมถอยลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแต่ว่าจริงแต่ว่าไม่ใช่แบบตรอมใจปุ๊บหัวใจสลายหายวับไปแล้วตายเลยอย่างนั้นไม่ใช่ไม่ใช่
อืม อ๋อครับ อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่นะอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆก็คือร่างกายจิตใจเนี่ยมันอ่อนแอลงทำให้เราไม่อยากทำอะไรเราไม่ดูแลตัวเอง
อ๋อ ครับ อืม
สุขภาพร่างกายก็จะค่อยๆเสื่อมถอยแล้วอ่อนแอลงเรื่อยๆ
อ๋อ ครับ
พอผู้สูงอายุเนี่ยร่างกายอ่อนแอลงเรื่อยๆค่ะน้องเต๋อก็จะมีโรคต่างๆเข้ามารุมเร้าได้ง่ายๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณปู่เนี่ย
ครับ อ๋อ
95 ปีแล้ว
โอ้ นะครับ
แน่นอนแค่ขาดน้ำนิดเดียวไม่ดื่มน้ำไม่ทานอาหารสักวันหนึ่งเนี่ยก็แย่ละ
ครับ ครับ ก็มีปัญหาแล้วกับร่างกายนะครับอาจารย์อย่างงี้
ใช่ ใช่ค่ะในสุดก็ทนไม่ไหวแล้วร่างกายก็จะเหมือนกับเสื่อมไปด้วยแล้วเสียชีวิตไปในที่สุด
ครับ อ๋อ อย่างนี้แสดงว่าที่ผมได้ยินมาที่เขาบอกว่ามีอาการตรอมใจหรือว่าอาการซึมเศร้าในลักษณะนี้เนี่ยแล้วมีผลหรือว่าส่งผลต่อเรื่องของภูมิคุ้มกันในร่างกายอันนี้ก็เรื่องจริงสิอาจารย์
อืม ค่ะ ส่วนหนึ่งค่ะส่วนหนึ่งเวลาที่เราพบว่าร่างกายมีภาวะเครียดเยอะๆค่ะน้องเต๋อ
อืม ครับ อืม
ก็จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันต่างๆในร่างกายเนี่ยไม่ดี
ครับ อืมครับอาจารย์
นะคะก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อต่างๆได้ง่ายประกอบกับการที่เราไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายนั่งเฉยๆเนี่ย
อื้อฮือ ครับ
ก็มีโอกาสค่ะที่จะทำให้ระบบของร่างกายทำงานไม่เป็นปกติ
ครับ
นะคะภาวะติดเชื้อต่างๆก็จะตามมาอืม
โอ้โฮก็เกิดขึ้นได้คราวนี้อาจารย์ครับพูดถึงตรอืมใจตรอมใจเนี่ยคนเนี่ยถ้าไม่เคยเป็นเองก็คงจะบอกยากว่าลักษณะอาการแบบไหนเราถึงจะเรียกว่าตรอมใจแล้วตรอมใจแบบไหน
อ ม ใช่ไหม แต่ปีนี้น้องเต๋อจะไม่เป็นแล้ว
ทำไมล่ะครับอาจารย์
อ้าว
ครับไม่
ก็จะได้มองหาสาวๆต่อไงไม่เป็นแล้วไม่ตรอมใจแล้วอืม
อ๋อไม่เป็นแล้วครับอาจารย์ ผมก็ตรอมใจอยู่สักพักหนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่
ครับ
ใช่ต้องดามเหล็กกันเลยทีเดียวที่อก <laughs> ใช่ไหมตอนนี้ชิลชิลปีใหม่
ครับอาจารย์ ผ่านไปแล้วครับอาจารย์ แข็งแรงแล้วครับอาจารย์นะไม่ต้องตรอมแล้วอ้าวลักษณะ
ตอนน้องเต๋อตรอมใจเป็นไงมั่ง
<laughs> ก็น้ำหนักลดครับ
<laughs> น้ำหนักลด
น้ำหนักลด ใช่ครับอาจารย์
แต่ว่าจริงๆแล้วร่างกายเนี่ยก็จะมองเป็นภาวะเครียดใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยค่ะผู้ที่มีภาวะตรอมใจก็จะมีอาการทางกายด้วยนะ
ก็เครียดนะอาจารย์ ครับครับ ครับ อืม ครับ
เช่นปวดท้อง
นี่กล้องไม่ ตัดไปไหนเลยอาจารย์เนี่ยถึงอาจารย์อธิบายอยู่นี่กล้องก็ยังจับแต่หน้าผมเลยด้วย
จับแต่หน้าน้อง จับหน้าน้องเต๋อดูว่าตกลงจริงหรือเปล่าที่หายแล้ว
ครับจริง จริงจริงครับ
นะ
หายแล้วก็จริง
ใช่สาวๆจะได้รีบเขียนจดหมายมาสมัครต้อนรับปีใหม่
สจดหมายถ้าเป็นสาวๆที่เขายังเขียนจดหมายมาสมัครอยู่เนี่ยนะอาจารย์
ค่ะ เอาใหม่ขอโทษ
<chuckles>
Facebook ก็ได้
อ๋อโอเคได้อาจารย์
นะเอาใหม่สิกลับมาก่อนอาการตรอมใจ
ครับ ได้ครับอาการตรอมใจครับลักษณะอาการครับ
หลายคนอาจจะรู้สึกแน่นหน้าอก
ครับ
นะคะมีปวดท้องนอนไม่หลับหงุดหงิดง่ายขี้ตกใจ
ครับ
ซึมเศร้า
ครับ
นะคะรู้สึกไม่มีความหวังรู้สึกขาดความเชื่อมั่นในตัวเองหลายคนเนี่ยค่ะก็อาจจะมีอาการทางกายอื่นร่วมด้วย
ครับ ครับ
เช่นการคลื่นไส้อาเจียนนะคะอาการปวดศีรษะหรือการร้องไห้เยอะๆหลายคนอาจจะมีความคิดที่อยากจะทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายด้วยทีเดียว
ครับ อื ม โอ้โฮ ครับอาจารย์แล้วอย่างงี้โดยปกติแล้วเราจะมีวิธีการดูแลอย่างไรเวลาที่มันมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นแล้วเพราะว่าคำนี้ผมเชื่อว่ายังไงก็ใช้ได้ผล
อืม ค่ะ อืม
เรื่องความรักเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใคร
ใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
คนเด็กผู้ใหญ่คนแก่เนี่ยนะครับทุกคนมีความรักได้หมด
อืม
แล้วก็มีความผิดหวังเกิดขึ้นได้
เพราะฉะนั้น ใช
ค่รับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยค่ะก็เราบอกว่าความเครียดนะคะจากความผิดหวังความเสียใจอะไรก็ตามเนี่ยค่ะหลายครั้งเนี่ยเราต้องมามองดูว่าเรารู้สึกเครียด
ครับ
มากไปหรือเปล่า หรือภาวะนั้นเนี่ยผิดปกติหรือเปล่านะคะ
ครับครับ
การมีเพื่อน การมีสังคม การได้รู้จักระบายความทุกข์ออกเนี่ยก็ช่วยส่วนหนึ่ง แต่แน่นอนค่ะผู้ป่วยหลายๆราย บางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเครียดมากหรือว่าซึมเศร้ามากจริงๆก็คงจะต้องมาพบกับจิตแพทย์
ครับ อืม ครับ
เพื่อที่จะได้รับการรักษาทั้งการใช้ยาและการไม่ใช้ยาอย่างถูกต้อง
อืม ครับ
นะคะ แต่ว่าอาจารย์สิ่งที่อาจารย์จะบอกก็คือว่าเราไม่ควรเก็บอารมณ์เศร้าไว้นะคะเราไม่ควรกดดันตัวเองหรือว่าเครียดมากจนเกินไปถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
นอกจากเพื่อนๆ คนใกล้ตัว คนในครอบครัวแล้วเนี่ย จิตแพทย์ก็เป็นแพทย์อีกสาขาวิชาหนึ่งที่สามารถช่วยท่านได้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ในกรณีที่ครอบครัวดูแลแล้วแล้วยังรู้สึกว่ายังมีอาการเครียดอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
พบจิตแพทย์ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องอะไรที่น่ากลัว
ใช่ ใช่เหรอใช่
มาพูดคุยกันได้
อาจารย์ไม่แนะนำให้เก็บกดเอาไว้นะคะนานมากจนเกินไป
ครับ อืมครับอาจารย์ อืม
นะคะ รวมถึงไม่แนะนำให้ ไประบายออกแบบผิดวิธี เช่นบางคนไปดื่มเหล้าไปใช้สารเสพติดอย่างนี้ไม่ดี
ครับครับ อืม
ถือว่าเราจะต้องดูแลตัวเอง รักตัวเองก่อน การที่เรายอมรับว่าเราเจ็บปวด เราผิดหวังเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ครับ อืม
นะคะ มากกว่าการที่จะบอกว่าตัวเองไม่เป็นอะไร
ครับ โอ้จริงครับอาจารย์อาจารย์พูดอีกก็ถูกอีกนะครับ
ใช่ไหม เหมือนที่ตอนนี้น้องเต๋อสบายใจแล้วนั่นเอง
แหมคราวนี้ สลดจริงๆนะฮะก็เสียใจกับคุณปู่เอ็ดดี้แฮร์ริสันด้วยที่ไม่ได้เจอกับคนที่ตัวเองรักในวินาทีสุดท้ายเนี่ยนะฮะอาจารย์ของชีวิต
ค่ะ น่าสงสารเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นคนคริสต์เนี่ยเขาก็จะเชื่อว่าในที่สุดจะได้ไปพบกันบนสวรรค์ใช่ไหมคะในที่สุดจะได้ไปอยู่กับ
ครับ อ๋อ เดี๋ยวจะ reincarnate มาเจอกันอีกนะฮะอาจารย์
ชายจะกลับไปอยู่กับพระเจ้าบนสวรรค์
ครับ นะฮะ
ค่ะ
อ่ะก็แสดงความเสียใจกับคุณปู่เอ็ดดี้ด้วยนะครับแล้วก็มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวครับแหมช่วงนี้ถ้าเราพูดถึงสถานการณ์ความรุนแรงบนโลกใบนี้เนี่ยอาจารย์ฮะก็มีหลายข่าวเองเนี่ยไม่กี่วันที่ผ่านมาชาลีเฮบโดเองนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ได้รับการพูดคุยกัน่
ค่ะ อืม ใช
ก่อนหน้านี้อาจารย์ครับถ้ายังจำกันได้เรื่องราวของการโจมตีหมู่บ้านในซีเรียเนี่ยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งความรุนแรงเป็นสถานการณ์ความรุนแรงของโลกเลยนะฮะตอนนี้องค์การสหประชาชาตินะฮะในนิวยอร์กเองเนี่ยก็มั่นใจว่าครั้งนั้นเองที่มีการโจมตีในหมู่บ้านในซีเรียเนี่ยนะฮะมีการใช้แก๊สคลอรีนนะฮะอันนี้คุณผู้ชมฟังไม่ผิดแก๊สคลอรีนนะฮะสำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากองค์การสหประชาชาติในนิวยอร์กครับ
ค่ะ อืม
ทีมสอบสวนอาวุธเคมีเนี่ยได้มีข้อสรุปนะครับด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมเลยว่ามีการใช้แก๊สนะฮะคลอรีนเป็นอาวุธโจมตีหมู่บ้าน 3 แห่งที่ถูกควบคุมโดยฝ่ายกบฏในซีเรียเมื่อปีที่แล้วส่งผลกระทบนะครับต่อประชาชนระหว่าง 350-500 คนเสียชีวิตไป 13 รายด้วยกันนะครับรายงานชิ้นที่ 3 โดยทีมค้นคว้าหาความจริงจากองค์การห้ามอาวุธเคมีหรือว่า OPCW ยังไม่ได้ระบุว่าฝ่ายใดต้องรับผิดชอบนะครับแต่จากการสอบถามประชาชน 32 คนจากทั้งหมด 37 คนเนี่ยนะครับบอกว่าพวกเขาเห็นหรือได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์บินอยู่ในหมู่บ้านในช่วงเวลาที่มีการโจมตีด้วยระเบิดถังน้ำมันที่ข้างในเนี่ยบรรจุสารเคมีพิษนะฮะนอกจากนี้มีถึง 29 คนที่ได้กลิ่นแก๊สอย่างรุนแรงนะฮะหลังจากที่ระเบิดกระแทกกับพื้นซึ่งน่าจะเป็นแก๊สคลอรีนอย่างไรก็ตามครับแก๊สคลอรีนเนี่ยไม่ได้ถูกจัดให้เป็นอาวุธเคมีและ 8 ชาติสมาชิกของคณะมนตรีนะฮะความมั่นคงแห่งสหประชาชาติรวมทั้งสหรัฐเนี่ยระบุว่ามติปี 2516 แจ้งว่าการใช้อาวุธเคมีถือเป็นภัยคุกคามต่อสันติภาพและเสถียรภาพของนานาชาติ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะที่วันนี้เราก็ย้อนกลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่า
อืม
แหมสิ่งที่เขาใช้ในการทำ
มนุษย์นะ ช่างหาอุปกรณ์มาทำร้ายกันเอง
นะ ทำลายล้าง นั่นสิอาจารย์
นะคะ
ฟังดูแล้วก็น่ากลัวมากเลยอาจารย์มาทำความรู้จักกันสักนิดหนึ่งฮะ
เนาะ ค่ะ
แก๊สคลอรีนฮะอาจารย์มันคืออะไรครับ
อา คลอรีนเนี่ยก็เป็นก๊าซชนิดหนึ่งค่ะที่ถูกนำมาใช้กันอย่างกว้างขวางในปัจจุบันนะคะทั้งในโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็ในบ้านเรือนด้วยค่ะ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วในประเทศไทยเราเนี่ยก็เคยมีอุบัติภัยที่เกิดจากก๊าซคลอรีนเนี่ยมาแล้วหลายครั้งนะคะในภาวะปกติค่ะคลอรีนเนี่ยจะเป็นก๊าซที่มีกลิ่นฉุนค่ะถ้าเผื่อใครเคยได้กลิ่นเนี่ยจะจำได้เลยนะคะก๊าซคลอรีนเนี่ยเมื่อทำปฏิกิริยากับน้ำค่ะจะให้เกิดกรดจะให้เป็นภาวะกรดเกิดขึ้นซึ่งกรดเหล่านี้เนี่ยค่ะเมื่อแตกตัวไป
ครับ
ก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายนะคะ
อื ม
ซึ่งมีฤทธิ์ในการกัดกร่อนเนี่ยค่ะ
ครับ
มากกว่ากรดเกลือเนี่ยนะคะถึง 10ถึง30เท่าเลยทีเดียว
โอ้โฮ ครับ
นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความรุนแรงเนี่ยค่ะก็ขึ้นกับปริมาณของก๊าซระยะเวลาที่สัมผัสและปริมาณน้ำ
ครับ อื้อฮือ
ในอวัยวะที่ก๊าซเข้ามาสัมผัสด้วยนะคะ
โอ้โฮครับอาจารย์
เนื่องจากว่าคลอรีนเนี่ยมีฤทธิ์กัดได้ดีเนี่ยนะคะ
ครับครับครับ
ก็เลยเอามาใช้ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการฟอกสีค่ะ
ครับ
เช่นอุตสาหกรรมผ้าอุตสาหกรรมกระดาษหรือพลาสติก
ครับ
รวมถึงมาใช้ในขบวนการสังเคราะห์สารเคมีตัวอื่นๆ
ครับ
รวมถึงสารเคมีกำจัดแมลงแล้วก็กำจัดวัชพืชบางชนิดด้วย
อ๋อ อ้าว อาจารย์แต่ว่าคลอรีนเองเนี่ยคนไทยนี่ถ้าคุ้นๆกันเลยเนี่ยนะครับเมื่อนึกถึงคลอรีนโดยปกติก็มักจะนึกถึงสระว่ายน้ำ
อืม
นี่อันเดียวกันไหมอาจารย์
ใช่แล้วค่ะคลอรีนเนี่ยนะคะเราเอามาใช้เมื่อมันอย่างที่บอกว่าเมื่อมันผ่านน้ำปุ๊บมันก็จะรวมตัวกันเราใช้เติมเพื่อฆ่าเชื้อโรคค่ะ
อันเดียวกัน ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับๆอืม
พบได้ทั้งในน้ำประปานะคะสระว่ายน้ำรวมถึงบ่อบำบัดน้ำเสียด้วยค่ะ
ครับเมื่อสักครู่เนี่ยอาจารย์บอกว่าถ้าตอนที่มันเป็นแก๊สเองเนี่ยเวลาที่มันเราสูดดมเข้าไปเนี่ยอาจารย์แล้วไปทำร้ายเนื้อเยื่อของเรานี่มันฟังดูรุนแรงแล้วก็น่ากลัวมากเลย
นะคะ อืม อืม ใช่เพราะว่าเนื้อเยื่อของเราก็จะมีความชื้นมีน้ำอยู่แก๊สนี้เนี่ยพอผ่านน้ำไปก็จะเกิดการรวมตัว
ครับ อ๋อ ครับ
และทำให้น้ำนั้นเนี่ยกลายเป็นกรดก็คือกลายเป็นน้ำกรดนั่นเองแล้วก็กัดเนื้อเยื่อยิกๆๆๆของเรา
อ้าว แล้วงี้หายใจเข้าไปนี่โอ้โฮ
อา
ทั้งหมดของระบบหายใจของเรานะอาจารย์
ใช่ก็จะเกิดการระคายเคืองได้สูงแต่ว่าน้องเต๋อไม่ต้องกลัวไปค่ะเพราะว่า
โอ้โฮ ครับ ครับ
ทางราชการเนี่ยก็มีข้อบังคับนะคะควบคุมคุณภาพน้ำต่างๆค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาหรือน้ำในสระว่ายน้ำให้มีสภาพความเป็นกรดเนี่ยนะคะที่เหมาะสม
ๆอืม ครับ อื
นะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นการสระว่ายน้ำค่ะ
ม ครับ
ก็จะต้องมีความเป็นกรดด่างอยู่ที่ 7.2 หรือ 8.4
ครับ
และจะต้องคุมให้อยู่ในระดับนี้ทุกวันเพื่อความปลอดภัยของผู้มารับบริการ
อืม ครับก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยหรือว่าเป็นค่าที่ทุกๆคนคือเวลาที่ไปใช้บริการแล้วเนี่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
จะไม่ทำอันตรายต่อสุขภาพร่างกาย
ใช่แล้ว แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอย่างที่น้องเต๋อบอกคือสูดเข้าไปในปริมาณมากๆทำให้เกิดการระคายเคืองอย่างที่บอกจริงๆ
ครับ
คือทั้งจมูกทั้งคอรวมถึงทางเดินหายใจทั้งหมด
ครับ
อาจจะทำให้เกิดการคันตามผิวหนัง
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆผิวหนังเราที่เห็นเนี่ยก็จะมีความชื้นอยู่
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ มีน้ำอยู่บริเวณผิวหนัง
ครับ
หลายครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เกิดหลอดลมอักเสบปอดบวมน้ำแล้วก็ถึงกับเสียชีวิตได้นะคะ
ครับโอ้โฮ
ถ้าเข้มข้นสูงมากๆโดนผิวหนังเนี่ยเกิดเป็นแผลเหมือนแผลไฟไหม้เลยนะคะ
ครับโอ้โฮ
และอาจจะทำให้เกิดเนื้อเยื่อตายได้ด้วย
ครับ แล้วอย่างงี้กลุ่มเสี่ยงเองเนี่ยอาจารย์ที่อาจารย์มองว่าจริงๆแล้วอาจจะไปสัมผัสกับความเข้มข้นของคลอรีนหรือว่าแก๊สคลอรีนได้เนี่ยอาจารย์จะเป็นกลุ่มคนไหนครับ
อืม ค่ะ ใน ปริมาณที่มากจนเป็นอันตรายใช่ไหมคะ
ครับ ที่ไม่ใช่ได้รับการทำร้ายอย่างการใช้เพื่อเป็นอาวุธทางเคมีอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ โดยมากเนี่ยอย่างที่บอกค่ะก็คือจะอยู่ในเรื่องของโรงงานที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ฟอกสีนะคะ
ครับ ครับ
อุตสาหกรรมผ้ากระดาษหรือพลาสติกรวมถึงอุตสาหกรรมสารเคมีที่กำจัดแมลงและวัชพืชค่ะ
ครับ อื้อฮือครับ
ค่ะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโรงงานที่มีสารเหล่านี้เป็นตัวประกอบเนี่ยเขาจะต้องมีการฝึก
ครับ
คนงานในโรงงานให้เตรียมรับมือกับอุบัติเหตุถ้ามันเกิดขึ้น
ครับ อ๋อ ครับ
รวมถึงฝึกวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยค่ะ
ๆ ครับอ๋ออ้าวแล้วอาจารย์ถ้าเป็นอาการผิดปกติเองบางทีอาจจะไม่รู้หรือว่าเป็นความผิดพลาดเกิดขึ้นในกรณีที่เราเองเนี่ยที่เป็นบุคคลธรรมดาแล้วไปรับเอาสารคลอรีนเองเนี่ยนะครับอาจารย์มาโดยที่ไม่รู้ตัวสังเกตอาการอย่างไรว่าแบบนี้ผิดปกติแล้วต้องพบแพทย์
อืม ค่ะ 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 อา ค่ะ สังเกตอาการง่ายๆอะนะคะอันแรกก็คือในระยะเฉียบพลันค่ะอาจจะเกิดการระคายเคืองอาจมีผดผื่นคันหรืออาจมีผิวหนังแดงอักเสบนะคะแล้วก็อาจจะรู้สึกหายใจไม่ออกหน้ามืดวิงเวียนอันนี้คือในกรณีที่ได้รับพิษเฉียบพลัน
ครับ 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 อืม ครับ
ส่วนแบบเรื้อรังเนี่ยอันนี้อาจจะเกิดจากปัญหาอย่างอื่นนะคะเช่นเรื่องของโรคมะเร็งหรืออะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าอาจจะทำให้มีความพิการทุพพลภาพเกิดขึ้นแต่โดยมากเนี่ยถ้าน้องเต๋อได้รู้ว่านี่เป็นก๊าซคลอรีนเนี่ยค่ะก็คือจะได้กลิ่น
ครับ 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 ครับ
ปุ๊บจะจำได้
อ๋อ
จะรู้เลยว่านี่ก๊าซคลอรีนมันถ้าได้กลิ่นที่ผิดปกติในสิ่งแวดล้อมที่เราทำงานอยู่เนี่ย
ครับ ครับ อืม
ควรจะต้องรีบหนีก่อนเบื้องต้นนะคะ
ครับ อ๋อ ครับครับอื้อฮือนะครับอ้าวแล้วถ้าฉุกเฉินจริงๆอาจารย์
ถ้าโดนจริงๆถ้าโดนจริงๆ
ครับ มีวิธีการปฐมพยาบาลไหมครับเบื้องต้น
ค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะโดนอย่างที่บอกโดนอยู่ 2-3 อวัยวะหลักๆค่ะก็คือเรื่องของระบบทางเดินหายใจทั้งหมด
ครับ ครับหายไม่รู้หายใจเข้าไปแล้วอย่างงี้อาจารย์
ใช่ตาหรือว่าผิวหนังนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกถ้ามีอุบัติเหตุหรือมีก๊าซคลอรีนรั่วไหลออกมาย้ายคนทั้งหมดออกไปจากบริเวณนั้นก่อน
ครับ ครับ
ผู้ป่วยเนี่ยควรจะต้องขึ้นไปอยู่ในบริเวณที่สูงกว่าบริเวณที่มีก๊าซรั่ว
ครับ อ๋อครับ
เนื่องจากก๊าซคลอรีนเนี่ยค่ะมันหนักกว่าอากาศธรรมดานะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการประเมินการหายใจ
ๆอ๋อ ครับ
นะคะหลายรายเนี่ยจะต้องได้รับการช่วยหายใจเพื่อประคองไปก่อนในระยะที่เกิดการอักเสบจากการสัมผัสแบบเฉียบพลัน
ครับ อืม ครับๆ
นะคะแล้วก็ การถ้าเผื่อโดนที่ตาหรือผิวหนังเนี่ยวิธีง่ายที่สุดสำหรับการโดนสารเคมีทุกชนิดคือล้างค่ะ
ครับ
ล้างด้วยน้ำปริมาณเยอะๆเลยแล้วก็เป็นเวลาไม่ต่ำกว่า15นาที
อืม ครับ
นะคะและถ้ามีอาการผิวไหม้หรือพองแบบแผลไฟไหม้เนี่ยก็ให้รับการรักษาแบบแผลไฟไหม้นั่นเองค่ะ
โอ้ครับนี่ก็ถือว่าเป็นวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะฮะในกรณีที่ได้รับ
ใช่ค่ะ
ปริมาณของแก๊สคลอรีนเข้าไปมากเกินไปนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าในบ้านเราเองนี่ก็ขอให้เป็นถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะก็น่าจะเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุนะฮะอาจารย์คงไม่ใช่เรื่องราวของการใช้ในฐานะของอาวุธทำลายล้างอย่างในกรณีที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของซีเรียนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่ก็คือ3ข่าวในช่วง Rama Update ครับช่วงนี้สัญญาคุณผู้ชมเอาไว้อย่างที่บอก
อ้าวใช่แล้ว
วันพรุ่งนี้นะฮะอาจารย์วันพรุ่งนี้เนี่ยก็เป็นวันเด็กแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะอาจารย์เราก็มีเรื่องราวของสกู๊ปครับของคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะพาหนูๆน้องๆไปเที่ยววันเด็กวันพรุ่งนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะว่าไปเที่ยวยังไงนะคะ
ครับ ครับ
มีจุดไหนที่คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองไม่ควรมองข้ามบ้างเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
วันนี้เรามาเตรียมตัวพาเด็กไปเที่ยวข้างนอกกันกับ
โอ้โห
เหี่ยวข่าวสาวแสนสวย
ครับ น้องข้าว
น้องข้าวนั่นเองค่ะไปชมกันเลยค่ะ
นะครับ ไปชมกันเลยครับ
เพิ่งผ่านพ้นไปนะคะสำหรับเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ 2558 ที่ทุกคนได้ฉลองกันทั่วหน้าค่ะ และในวันเสาร์นี้ค่ะก็จะเป็นวันสำคัญของเด็กๆค่ะ นั่นก็คือวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งจะตรงกับวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปีค่ะ เทศกาลสำคัญของเด็กๆ ที่ผู้ใหญ่หลายคนจะพาเด็กๆ ออกไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ที่มีการจัดงานวันเด็กแห่งชาติค่ะ ในการพาเด็กออกไปเที่ยวข้างนอกนั้นนะคะ เราจะต้องคำนึงถึงหลายอย่างด้วยกันค่ะ เพราะว่าเด็กแต่ละคนนั้นจะมีนิสัยและวัยที่แตกต่างกันค่ะ ทุกวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคม ถือว่าเป็นวันเด็กแห่งชาติ และในปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 10 มกราคม 2558 โดยคำขวัญวันเด็กในปีนี้คือ ความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต ในวันเด็กคุณพ่อคุณแม่หลายท่านคงพาลูกไปเที่ยว สิ่งของเครื่องเล่นต่างๆ ก็จะมีเด็กๆเข้าไปเล่นเยอะ การดูแลลูกในการพาลูกไปเที่ยวในวันเด็กนั้น จึงต้องระวังหลายอย่าง ทั้งเรื่องของความปลอดภัยจากเครื่องเล่น ความสะอาด และการพลัดหลงกับพ่อแม่
วันเด็กก็คงจะเป็นวันที่เด็กๆจะได้สนุกสนานนอกบ้านกันนะครับพ่อแม่ก็คงจะพาลูกไปเที่ยวตามที่ต่างๆแต่ก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับเพราะว่าอาจจะมีหลายสถานที่ที่จะต้องไปในวันเดียวกัน พ่อแม่นอกจากจะนึกถึงความสุขสนานที่เด็กได้รับอาจจะต้องคำนึงถึงความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากการเที่ยวด้วยนะครับเริ่มตั้งแต่การวางแผนการเดินทางว่าเราจะออกไปไหนอย่างไรนะฮะไปที่ไหนด้วยวิธีการอะไรนะครับถ้าไปกันหลายๆคนเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากคือต้องหลีกเลี่ยงการเดินทางโดยรถมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์นี่เขาไม่ให้โดยสารเกิน รวมผู้ขับขี่ไม่ให้เกิน2คนนะครับแล้วก็ไม่ใช่ยานพาหนะของครอบครัวเพราะฉะนั้นอย่านำเด็กนะฮะนำเด็กหลายคนนำคุณแม่นำลูกไปพร้อมๆกันด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะครับพยายามเลือกทางเดินทางทางอื่นนะครับถ้าเป็นรถยนต์อย่าลืมว่าต้องใช้ที่นั่งนิรภัยเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะครับ ถ้าเป็นเรือนะฮะเราก็ถือโอกาสเลยวันนี้จะเป็นวันที่นอกจากไปเที่ยวกันยังได้สอนเด็กในเรื่องของความปลอดภัยในการเดินทางจะเดินทางโดยเรือข้ามฟากเรือด่วนท่านเตรียมชูชีพให้ลูกของท่านไปด้วยเลยนะครับนะฮะเพื่อจะได้เรียนรู้เรื่องความปลอดภัยไปในตัวเลยนะครับถ้าเป็นรถสาธารณะรถ เมล์นะครับรถไฟฟ้านี่ก็ต้องดูนะครับว่าจะต้อง มีกฎระเบียบอะไรอย่างไรนะยกตัวอย่างเช่นรถไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีเส้นนะฮะที่จะไม่ให้คนที่จะขึ้นรถไฟฟ้ายืนล้ำเส้นไประหว่างรถไฟฟ้าเข้าจอดที่สถานีเราถือโอกาสสอนลูกๆไปเลยนะครับว่าจะต้องยืนต่อแถวเรียงคิวนะแล้วต้องไม่ล้ำเส้นที่จะเป็นจุดอันตรายได้นะครับ จะไปที่ไหนก็ต้อง รู้ว่าที่ที่นั้นมีความเสี่ยงอะไรนะเมื่อไปถึงก็คอยสังเกตความเสี่ยงแล้วก็สอนลูกๆไปด้วยนะครับยกอย่างเช่นสวนน้ำนะครับสวนน้ำมีความเสี่ยงก็คือการจมน้ำของเด็กๆสวนน้ำนี่โอ้โหในวันเด็กคงจะเต็มไปด้วยผู้คนนะฮะ lifeguard ที่คอยเฝ้าดูคงไม่เพียงพอครับพ่อแม่คงจะต้องเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดด้วยถ้าลูกไปเล่นที่สวนน้ำนะฮะ ไปถึงก็สำรวจดูว่า มีจุดไหนเป็นความเสี่ยงบ้างบอกเด็กๆนะครับแล้วก็ไม่ว่าเด็กจะไปเล่นตรงสระเล็กสระตื้นพ่อแม่ก็ต้องตามดูอย่างใกล้ชิดทีเดียวนะครับอย่าลืมว่า lifeguard เขาดูไม่ทันหรอกครับเรื่องสวนน้ำเนี่ยนะฮะถ้าเป็นสวนสนุกนะฮะพ่อแม่ก็ต้องศึกษาดูนะครับว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนที่เหมาะสำหรับลูกเราเขาจะมีกฎข้อห้ามนะครับว่าเด็กอายุเท่าไหร่ไม่ให้เล่นชิ้นนี้อย่าไปฝืนฮะขอให้เชื่อฟัง กฎระเบียบเพราะว่าเขาจะ ดูออกแบบมาอย่างดีแล้วครับว่าเด็กอายุเท่าไหร่ถึงเล่นได้ครับเด็กบางคนตัวเล็กนะครับไปนั่งเครื่องเล่นที่แบบโลดโผนมากแล้วเขามีที่ล็อกแต่เผอิญร่างกายเล็กหลุดรอด ตัวล็อกตัวกันของเขาได้ก็ตกลงมานี่ก็จะเกิดอันตรายได้นะครับสถานที่ที่จัดเครื่องเล่นแล้วเราเห็นแล้วเครื่องเล่นมีความเก่านะฮะมีความไม่เหมาะสมมีเสียงดังมีดูแล้วมันไม่ค่อยมั่นคงเขาไม่ได้ทำการตรวจสอบอย่าลืมว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้จากตัวเครื่องเล่นเช่นเดียวกันนะที่แม้การตรวจสอบพ่อแม่ก็หลีกเลี่ยง
การดูแลเด็กในการพาออกไปเที่ยวข้างนอกนั้น นอกจากจะต้องดูแลเรื่องเครื่องเล่น การระวังการพลัดหลงกับพ่อแม่แล้ว ยังต้องดูแลเรื่องของอาหารการกินด้วย เด็กอาจจะเกิดอาการแพ้อาหาร โดยเฉพาะในสถานที่ที่มีคนเยอะๆ อาหารที่ได้รับอาจจะไม่สะอาด หรือเด็กเล็กๆหลายคนชอบหยิบอาหารจากพื้นมากิน โดยไม่ได้คำนึงถึงความสะอาด ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่อสุขภาพของเด็ก สิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาพาเด็กออกไปเที่ยวนอกบ้านนะคะ นั่นก็คืออย่าปล่อยให้เด็กหายไปตามลำพังค่ะ จะต้องดูแลให้เด็กอยู่ในสายตาตลอดเวลา เพราะถ้าหากว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น หรือมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับเขา ผู้ปกครองจะได้เข้าไปช่วยได้ทันท่วงทีค่ะ